โอเค เปิดหน้ากันหน่อย ตอนนี้นะเรามาอยู่ตรงที่กลางเมืองนะ มรดกโลกฮอยอันนะ ก็จะมี คนกำลังออกไปล่องเรือพระอาทิตย์กำลังจะตกสวยเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวเวียดนาม เพราะว่า เปิดประเทศแล้วก็จริง แต่ว่านักท่องเที่ยวจากต่างประเทศยังมาไม่มาก แต่บรรยากาศยังสวยงามนะ แล้วก็ไม่แน่นจนเกินไป นะหลาย ๆ คนก็เริ่มไม่ใส่หน้ากากแล้ว เราก็เลยถอดบ้างเพราะช่วงนี้ไม่มีคน แต่จริงๆแล้วเวลาอยู่ก็จะใส่ตลอด นะก็ใส่นิดนึง บอกเลยมันมาก <laughs> สะพานนี้ จัดเต็มมีทุกสิ่งอัน เดี๋ยวพาไปชม ตอนนี้กำลังสวยเลย เรือกำลังออก เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูกัน
Chơi lát nữa.
เดี๋ยว
สวัสดี สวัสดีค่ะ
โอ้ร้านมีภาษาไทยด้วย
ร้านนี้ขายซองขายถูกนะคะ
อ๋อโอเค เดี๋ยวขอขายหน่อยนะคะ เสื้อผ้ากระเป๋า
ค่ะ
หากคุณมองหาของฝาก ถูกดีมี ฮะ พูดได้ไหม
นิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ
แต่ก่อนลูกค้าคนไทยเยอะไหม
ค่ะเยอะค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
แล้ววันนี้ก็เปิดร้านก็2-3 วันค่ะก็มีก็ลูกค้าบอกเห็นลูกค้าก็มาแล้วก็เปิดร้านค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ
ค่ะเดี๋ยวกลับมาดูอยู่ข้างในมีเยอะแยะนะคะมีหลายแบบค่ะ
ไม่ได้เปิดทุกวัน
ทำไม่ได้เปิดทุกวันก็วันนี้ก็เปิดทุกวันหลายวันวันไหนก็
แล้วตอน อ๋อค่ะค่ะ
เปิดค่ะ
แล้วไอตอน covid นี้ปิดร้านกันบ้างไหม
โควิดก็ปิดร้านก็สองแล้ว
ก็ไม่มีเงินนะสิ
ก็ไม่มีเงินค่ะ <laughs> หมดเงินแล้วค่ะ
<laughs> ค่ะหมดเงินแล้ว
ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวค่ะ
ค่ะ ค่ะอยู่ข้างในก็มีดูร้าน
น่า
มีร้านขายเสื้อขายกระเป๋า
สะพานญี่ปุ่น ไฮไลท์ที่ทุกคนต้องถ่าย